EnergyLIB เปิดตัว LIB Solar Townhome พร้อมใบเฟิร์นพิมพ์ชนก solar solution สำหรับทาวน์โฮม เปิดแอร์ชิล 8 ชั่วโมง เปลี่ยนหน้าร้อนให้เย็นฉ่ำในราคาเข้าถึงได้ EnergyLIB ผู้เชี่ยวชาญด้าน solar solution เพื่อที่อยู่อาศัย ย้ำความเป็น solar expert เปิดตัว LIB Solar Townhome ครั้งแรกในประเทศไทย กับระบบโซลาร์ที่ออกแบบมาเพื่อผู้อยู่อาศัยทาวน์โฮมโดยเฉพาะ เพราะผู้อยู่อาศัยบ้านทาวน์โฮมส่วนใหญ่ เป็นครอบครัวที่มีผู้สูงอายุเด็กเล็กหรือสัตว์เลี้ยง และมีความกังวลเรื่องบิลค่าไฟ เมื่อต้องเปิดใช้เครื่องปรับอากาศในตอนกลางวันทั้งยังมีข้อจำกัดในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในด้านพื้นที่ของบ้านในการติดตั้งและราคาสูง EnergyLIB จึงนำเสนอโซลาร์โซลูชันที่ออกแบบมาเพื่อบ้านทาวน์โฮมโดยเฉพาะ ภายใต้สโลแกน เปิดแอร์ชิล 8 ชั่วโมง ช่วยให้คนไทยเปิดแอร์ได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าไฟ EnergyLIB มุ่งมั่นทำให้พลังงานสะอาดเป็นเรื่องง่าย และทุกบ้านเข้าถึงได้ จากความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความต้องการของคนไทย ไม่ว่าจะอาศัยอยู่ในบ้านรูปแบบใด LIB Solar Townhome จึงเกิดขึ้นจากความตั้งใจที่จะมอบโอกาสให้กลุ่มผู้อยู่อาศัยในทาวน์โฮมให้สามารถใช้พลังงานได้อย่างสบายใจ พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับสมาชิกในบ้าน ไม่ต้องทนร้อนในเวลากลางวันอีกต่อไป ภายในงานเปิดตัวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในฐานะพรีเซนเตอร์คนแรกของ EnergyLIB และผู้มีประสบการณ์การใช้โซลาร์เซลล์และมาเปลี่ยนภาพจำโซลาร์เซลล์จากเทคโนโลยีซับซ้อน ให้กลายเป็นไลฟ์สไตล์สุดชิลที่เข้าถึงได้ง่าย LIB Solar Townhome ราคา 69,900 บาท พร้อมโปรโมชั่นสำหรับ pre-order รับส่วนลดพิเศษ 5,000 บาทตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 21 พฤษภาคม 2568 เท่านั้น โดยโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดค่ะ
วันนี้เฟิร์นก็มางานเปิดตัว LIB Solar Townhome นะคะ ก็สำหรับบ้านทาวน์โฮมที่หลาย ๆ บ้านมีปัญหาว่าทำไมเราถึงติดโซลาร์เซลล์ไม่ได้ เรื่องพื้นที่เรื่องอะไรวันนี้ก็ EnergyLIB ของเราก็ออกมาจัดการปัญหานี้ให้แล้วค่ะ สามารถติดต่อได้แม้พื้นที่จะแบบแคบหรือมีปัญหาก็ตอนนี้หาซื้อได้แล้วค่ะ
ว่าเปิดแอร์แบบได้แบบยาวนานฉ่ำ
ใช่ค่ะ สามารถใช้แอร์ได้ 8 ชั่วโมงทั้งวันชิลๆเลยค่ะ ก็จริงๆ แล้วอากาศร้อนแบบนี้ก็อยากให้ทุกบ้านได้มีนะคะ มันดีต่อคุณภาพชีวิตเราครอบครัวแล้วก็น้องหมาด้วยค่ะ
เออ
ใช้แล้วไม่มีปัญหาค่าไฟ
ใช่ค่ะดีขึ้นเยอะค่ะ
เออเหมาะกับไลฟ์สไตล์ยุคนี้ยังไงคะใบเฟิร์น
เหมาะกับไลฟ์สไตล์ในการที่เราออกมาทำงานเหนื่อยๆแล้วกลับบ้านเราอยากจะเปิดแอร์ฉ่ำเนาะ8 ชั่วโมงก็อากาศบ้านเราก็ร้อนค่ะ อย่างตัวใบเองใบเป็นคนอยู่ติดบ้านเนาะก็อยากให้แบบเราไม่ต้องกังวลใจเรื่องค่าไฟพุ่งเรื่องค่าแอร์เรื่องอะไรที่เรากังวลใจ แล้วก็อยากให้น้องหมาเราแบบนอนเย็นฉ่ำที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ค่ะ
เออนี่
ค่ะก็หาซื้อได้นะคะ ตอนนี้ติดต่อพูดคุยได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะ วันนี้ก็เปิดตัวราคาอย่างน่ารัก รายละเอียดยังไงก็ติดตามกันได้ค่ะ อยากให้ทุกคนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ